คุณเจต มานี่ได้ไงครับ
นาด มานั่งก่อนสิ คุณเจตอะเขาอยากช่วยนาด เขาก็เลยมานั่งรออยู่นี่ไง
ช่วยเรื่องอะไรเหรอครับ
คือพลอะไปบังเอิญเจอคุณเจตเข้า ก็เลยได้คุยกัน คุณเจตก็เลยเห็นว่า นาดอะช่วงนี้เครียดเรื่องเล เฮ้ย ปัญหามันก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรขนาดนั้นหรอกครับ ก็แค่เมียงุ่นง่านเพราะผัวไม่ยอมทำการบ้านแค่นั้นเอง
งั้นเดี๋ยวผมให้คุณนาฏเขาลาพักร้อนจะได้มีเวลาพาเลไปเที่ยวต่างจังหวัดเปลี่ยนบรรยากาศที่อะไรมันก็อาจจะดีขึ้นก็ได้
แต่ปัญหามันก็ไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้นนะครับ คือนาดพยายามมีอะไรกับคุณเลหลายครั้งแล้วแต่ก็ไม่สำเร็จ คุณเจตก็รู้นี่ครับ ว่านาดไม่ได้ชอบผู้หญิง นาดเป็นเกย์แท้ๆเลย ไม่รู้ไปอุตริแต่งงานกับอีเลเฮ้ย คุณเลทำไมอะครับ
ฟังจากน้ำเสียงดูเหมือน คุณพลจะไม่ค่อยชอบเลเท่าไหร่นะ ไปอยู่บ้านเขาได้ไงครับ
คือ เขามาขอให้ผมไปอยู่นะครับผมไม่ได้อยากจะไปซะหน่อย แล้วก็ คุณเจตบอกผมไม่ชอบก็ไม่ถูกนะครับ เพราะที่กำลังทำอยู่เนี่ยก็คือช่วยคุณเลเขานะ โอ้ย ถ้ายุ่งยากนักผมว่าจะให้นาพาเลไปเที่ยวผู้ชาย
ฮะ ไปเที่ยวผู้ชาย
ครับไปเปิดหูเปิดตาเพื่อจะดีขึ้น
แบบบาร์โฮสนะครับ
ครับ อาจจะหาผู้ชายดีๆมาให้เยเลแก้ขัด จริงๆ ผู้ชายดีๆ น่าจะหาไม่ยากนะครับ คุณเจตว่าไหม คุณเจตเขาเต็มใจช่วย น่าจะคิดมากทำไม
เดี๋ยวก่อนครับคุณพล ผมยังไม่ได้รับปากเลยนะว่าผมจะช่วย ผมก็ไม่อยากโดนเหมารวมว่า วางแผนทำเรื่องไม่ดีกับเรย์
โหคุณเจตครับ ถือว่าช่วยหน้านะครับ บางที คุณเจตอาจจะช่วย ในเรื่องที่นาทำไม่ได้ ความสัมพันธ์ของน่านกับเลจะได้ดีขึ้นไง
พลอย่าไปกดดันคุณเจตดีกว่า อันนี้มันปัญหาส่วนตัวของนาฏอะ นาฏจัดการเองได้
คุณนาฏครับ เรก็ เหมือนน้องสาวคนหนึ่งของผม เราก็รู้สึกดีต่อกันมาก่อน อะไรที่ผมช่วยได้ ผมก็อยากจะช่วย ถึงแม้ว่าผมจะ รู้สึกลำบากใจมากๆก็ตาม แต่ผมก็อยากจะช่วยนะครับคุณนาฏ
ยังคงติดอยู่ตรงนั้น ยังติดอยู่ในฝัน ยังคิดถึงวันที่เรารักกันไม่อาจยอมรับว่าเรามันจบไปยังอยู่ตรงนี้ ใช้ทุกนาที ย้อนไปกลับไปที่เก่ากอดเก็บเราไว้ต่อให้ฉันเทียนตายก็ยังจะรักเธอ หัวใจดวงเดิม ของฉันแม้มันจะโดน หักหลัง แต่ไม่เคยเลยสักครั้งที่จะลืมเธอ เจ็บจากเธอมาเท่าไร ก็